มาถึงแล้วนะครับ ร้านสเต็กเด็กแนว เนี่ยทุกคนฟังเสียงเลยนะครับ ร้อยเก้าเก้านะครับ ทีโบนสเต็กดูชิ้นครับ อืม ดูนะครับ มีสลัดด้วย เป็นไฟรายแล้วก็ขนมปังชิ้นหนึ่ง สวัสดีครับโกเจ๋ง channel ครับ สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้มีธุระเข้าไปในตัวเมืองเล็กน้อยนะครับ ก็สิ่งที่ต้องเตรียมไปก็นี่นะฮะ แมส เวลาออกนอกพื้นที่นะครับ นอกนอกนี่ก็ต้อง save save ตัวเองนะครับ ทุกๆคน เป็นห่วงนะครับ สถานการณ์ไม่ค่อยปกติไปไหนก็ แอลกอฮอล์เจลล้างมือ พกติดตัวไปด้วยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เข้าไปในเมือง ก็ไม่รู้ว่าจะมี โปรแกรมอะไรหรือเปล่า พอดีไปธุระเล็กน้อย ก็เดี๋ยวอาจจะ มีพาไปทานอาหารหรือว่าอะไร อาจจะไปหารีวิวร้านดังๆ ในตัวจังหวัดตรังนี่แหละครับ จะไปที่ไหนก็เดี๋ยวผมเสร็จธุระนะ แล้วก็ค่อยตาม ไปดูแล้วกันว่าจะเป็นร้านไหน เดี๋ยวจะพยายามหาร้านที่เด็ดๆแล้วกันวันนี้ ก็โอเค ไปเจอที่นู่นเลยแล้วกัน โอเคนะครับ มาถึงแล้วนะครับ ร้านสเต็กเด็กแนว เดี๋ยว ผมขอแพนดูบรรยากาศภายในร้านนะครับ เห็นไหมฮะ อ่า นี่นะฮะ ร้านน่านั่งน่าทานนะครับ นี่ฮะ บริเวณร้านรอบนอก นี่ฮะ ขอดูกว้างๆนะครับ มุมภาพเป็นไงครับ เดี๋ยวเราดูข้างนอก เดี๋ยวผมขอนั่งข้างนอกแล้วกัน แล้วเดี๋ยวไปขอเขาดู ว่ามี อะไรมั่งข้างในนะครับ มีเมนูอะไรมั่ง นี่ฮะ
สเต็กหมูซอสบาร์บีคิวหรือว่าสเต็ก
นี่นะฮะ มุมของเราก็เป็นมุม
ซอสบาร์บีคิวหมูกับไก่อะไรอีก
ที่นี่ ขอดูเมนูหน่อย
นี่ เอาอะไรอีกอะ เกี๊ยวหมูแล้วเอาอะไรอีก เอาปลาไหม ดูที่ดูดูดู
นี่ฮะ
อันนี้ปลาใช่ไหม อกไก่ย่างไก่ย่างแล้วเจ๋งจะกินอะไร เห็นนี่เป็นโบ
ไม่เดี๋ยวผมสั่งเองไม่เป็นไรเจ๊ เจ๊สั่งไปเลย
นี่นี่ สลัดสเต็กปลาทอดอันนี้ เอาที่มันมีเฟรนช์ฟรายอย่างชอบที่มันมีเฟรนช์ฟรายเข้าไปด้วย หน้านู้นแหละมีไก่ เนี่ยนี่ไงเจไป ไม่เอา
โอเคนะครับเรามาถึง ร้านสเต็กเด็กแนวแล้ว เป็นร้านนี่พบกับเจ้าของร้านเลยครับพี่สวัสดีครับ อ่าพี่ชื่ออะไรครับ
ป๊อปครับ
พี่ป๊อปนะครับพี่เปิดมานานหรือยัง
อ่าเก้าเดือนครับ
เก้าเดือนนะก็พอดีผมผ่านมา เห็นบ่อยแล้วเห็นนานแล้วว่าคนเยอะนะพี่นะก็เลยวันนี้ผมจะมาขอชิมฝีมือ ของพี่สักครั้งหนึ่งเพราะว่าผมเห็นราคาที่ขึ้นอ่ะเก้าบาทเนี่ยคือราคาเริ่มต้นเนี่ยผมว่าราคา เป็นราคาที่โอเคมากสำหรับคนตรังเรา อ่าถ้าเดินทางมาจากต่างอำเภอหรือว่ามาจากจากต่างจังหวัดเนี่ย นี่ให้อยู่ใกล้ๆร้านสอกุ้งเผาครับ
สี่แยกควนขนุน
ใช่สี่แยกควนขนุนนะครับ เขาเรียกถนนสายอะไรนะถนน
ถนนศรีตรัง
สีตรัง พี่แนะนำได้ไหมว่าที่ร้านมีอะไรมั่ง เป็น
ที่ขึ้นชื่อ
สเต็กแนว
ถ้าเป็นที่ขายดีก็เป็นสันคอหมู
สันคอหมูใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่ผมชอบชอบเนื้อพี่แนะนำเนื้อ
เนื้อก็จะมีสามสามแบบฮะเนื้อโคขุน
เนื้อ อ่าฮะ เนื้อโคขุนใช่ไหมฮะ
แล้วก็ลิปอาย
ริบอาย
แล้วก็ทีโบน
ทีโบนแต่ละอย่างนี่คือ ราคา
อ่าเริ่มอ่าถ้าเป็นโคขุนก็เริ่มต้นที่ร้อยเก้าบาท
ร้อยเก้าบาทนะฮะแล้วก็
ลิปอายก็ร้อยยี่สิบเก้า
ทีไมร้อยยี่สิบเก้านะ
ครับ
แล้วก็
ทีโบนก็ร้อยเก้าเก้า
ทีโบน ร้อยยี่สิบเก้าเดี๋ยวผมขอทีโบนสักชุดหนึ่งนะ
ได้ครับ
โต๊ะผมก็คือเดี๋ยวสั่งทีโบนเลยสักสักชุดหนึ่งส่วน เดี๋ยวที่เหลือผมเขาสั่งไปละแล้วเดี๋ยวมาลองเดี๋ยว
ก็ยังมีเป็นเซตอีกนะฮะเป็นเป็นเซตครับที่ที่เซตเซตยอดฮิตก็เซตหนึ่ง
มีเป็นเซตอีกใช่ไหม อ่า โอเค
ไก่ปลาหมู
งั้นเอางี้ดีกว่าพี่เดี๋ยว ผมขอไปดูเมนูสักครั้งเดี๋ยวผมมาสั่งอีกที
ได้ ได้ครับผม
โอเคนะพี่ขอบคุณมากเดี๋ยว
ครับผม ครับผม
มีอันนี้ ที่สำคัญ มีน้ำลำไยด้วยไม่บอกว่าเป็นอะไร <laughs> โอเค ไปไปที่โต๊ะเราเลย
ครับ
ยกแก้วออกเลย
สลัดสลัด
สลัดมาแล้วนะครับ มาเดี๋ยวผมมาขอดูสเต็กที่เป็นชุด ดูในเมนูนะ สเต็กเด็กแนวเห็นไหมฮะ นี่ราคาสเต็กเนื้อโคขุนร้อยเก้าบาท ทีโบนสเต็กร้อยเก้าเก้า ก็ริบอายสเต็กเนื้อร้อยยี่สิบเก้านะฮะ อันนี้ก็เป็นราคาแต่ละเซตนะครับแต่ละอย่างทุกคนมาดูก็ราคาไม่แพงครับ แปดเก้าเดือนอันนี้เป็น อันนี้เป็นเซตใช่ไหม
ข้าว
อ๋อเป็นข้าวใช่ไหม อ๋อนี่ครับมีข้าวหน้าเนื้อญี่ปุ่นก็มีดูนะฮะที่ตรังเรานี่ก็มีนะครับแบบนี้ ข้าวหน้าไก่ คัตสึ มีไข่กุ้งก็มีนะฮะเพิ่มความอร่อยด้วยไข่กุ้ง เดี๋ยวผมดูก่อนเนี่ยฮะมีหอยเชลล์หอยเชลล์ หอยแมลงภู่อบชีสเท่าไหร่นี่หอยแมลงภู่อบชีสนี่ หอยอบชีสเก้าสิบเก้าบาท เดี๋ยวผมขออันนี้แล้วกัน ผมเอาทีโบนเลยเซตนี้ดีกว่าร้อยเก้าสิบเก้าลองดู โอ้อันนี้สเต็กอะไรครับเนี่ย
ไก่เทริยากิค่ะ
เท่าไหร่ราคา
ตัวนี้สี่สิบเก้าบาทค่ะ
สิบเก้าบาทนะป้ากุ้ง
ถูกมาก
ป้ากุ้งแอบชิมแล้วดู
ยังยังยังไม่กิน
<laughs> ลองแล้วเทสแล้ว
ยังไม่แอบยังไม่แอบ อันนี้ลองได้ยังอ่ะ
อืม อันนี้สเต็กเทริยากิเหรอ
ไก่ซอสเทอริยากิ
ไก่ซอสเทริยากิอ๋อ ราคาเท่าไหร่นะเมื่อกี้
สี่สิบเก้าบาท
สี่สิบเก้าบาทครับเนี่ยดู
ถูกมาก
เนี่ยดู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 
นี่ถ้าเป็นอาหารเช้าได้จะเก็ตมากเลยรู้ไหมคะอืมใช่เป็นพี่พี่เอานะพี่ตื่นมาแหกขี้ตากินเลยนะขอบอก
เนาะพูดถึงนะ อืม ไหนปะกุ้งปะกุ้งชื่อดิปะกุ้งชื่อดิชูดิ
ถ้าเป็นพี่นี่พี่พี่ออกมากินตอนเช้าเลยนะแม่งกินได้สี่สิบเก้าบาทเนี่ย
อันนี้อะไรนี่
สงสัยพี่คงเพิ่งตื่นพอดี
อันนี้หมูครับผมสเต็กหมูธรรมดา
อันนี้หมูนะ
นี่สเต็กหมูธรรมดาค่ะ
อันนี้ราคาเท่าไหร่นี่หกสิบเก้านะ
หกสิบเก้าค่ะ
นะป้าถือนะโอ้ดูดูดูแต่งหน้าสวยมากเห็นไหม
สุดยอดมาก
เนี่ยดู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 
โหนี่ถ้าถ้าเช้านี่ได้เลยแต่เขาเปิดสิบเอ็ดโมงค่ะ
เออ เออใครกินไก่ป้าเหรอ
แม่
อ่ะเอาเลยเควางกัน
เมื่อยแล้วค่ะ เริ่มเมื่อยแล้วเอาให้เดี๋ยววาง
วางเลย เนี่ยดู
รวมๆกันสุดยอด
จัดจานโอเคเลยนะครับเนี่ยดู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 
สวยงามมากค่ะ
หมูนะครับหกสิบเก้านี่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  โอ้ดูซอสซอสซอส อืมดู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 เนื้อ เกรียมสุกๆเดี๋ยวมาดูสเต็กเนื้อกัน อันนี้สเต็กไก่นะครับ ที่ซอสบาร์บีคิวใช่ไหมซอสเทริยากิ
ซอสเทอริยากิ
โอเค
ไม่ใช่ซอสบาร์บีคิวเทอริยากิ ทานได้ยังคะ
อืมโอเคทานได้เลย
ทานได้เลย
ทานไปเลย ชิมสักคำดิ ร้อยเก้าเก้านะครับ ทีโบนสเต็กดูชิ้นครับ อืม ดูนะครับ มีสลัดด้วย เป็นไฟรายแล้วก็ขนมปังชิ้นหนึ่ง ราดกับน้ำเกรวี่นะครับ เดี๋ยวผมราดนี้เลย นี่นะฮะ ง่ายๆ อืม ช่ำๆนะครับ มา เดี๋ยวลองสักคำหนึ่ง นี่นะฮะ ผมสั่งเอาเป็นสุกนะครับ นี่ นี่นะครับ
สั่งมีเดียมแบบสุก
มาลงนะครับ เอามีเดียมแบบ ชมพูชมพูนะ ดูเนื้อก็ยังชมพูอยู่ เห็นไหมฮะ ก็ยังมีชมพูอยู่ แต่ขอกินสุกนิดนึงวันนี้ พอดีกระเพาะไม่ค่อยดีครับ อืม รสชาติโอเคครับ น้ำเกรวี่ ละมุนดีครับ ทีโบนวันนี้ อืม
ชิ้นเบลเลอร์เลยนะ
ดูนะครับ ตรงกลางยัง มีเดียมมีเดียมอยู่เลยนะครับ นี่ดู ชิ้นเบอร์เรอร์เบร่า อ่า สายเนื้อนี่ต้องอิจฉาผมแน่เลยครับตอนนี้ อือหือ ผมแอบจิ้มกับซอสเทริยากิดู อืม ได้กิน อีกรสชาติหนึ่ง เป็นเทริยากิที่แบบ สไตล์ไทยครับ จะมีความเผ็ดด้วย เนี่ยดู อืม ขอคำมาโตเลยกัน มา เราสไตล์ วันนี้มากินแบบในแนว สเต็กหน่อยนะครับวันนี้ โกเจ๋ง channel ไม่ผิดหวังครับ อื้อหือ ถือว่าเป็นร้านที่ โอเคร้านหนึ่งเลย มาลองได้ครับ ราคานี้ อยากใส่แล้วก็เติมเนี่ย มาลองดูสลัดครีมเขาครับ แก้เลี่ยน นี่ฮะ สลัดกินกับเนื้อสเต็กนะครับ อืม น้ำสลัดโอเคอยู่นะเจ๊ แต่หวาน
โอเค
อื้อหือ ไปขอมาแล้ว อร่อยดีครับ ราดเลยผม คำโตๆเลยนะครับ อืม อืม <laughs> ต้องมาลองต้องมาลองเอง บาร์บีคิว
มันคือซอสบาร์บีคิว
ใช่ไหม ไม่ใช่เทริกิ
ใช่พี่ถึงบอกว่ามันไม่เหมือนแล้วนั่นไงเราเราพูดผิดนี่เอง
อืม อืม
บาร์บีคิว
ทุกคนครับ เมื่อกี้ ไก่ หมดแล้วเราบอกผิด
ขอบคุณค่ะนี่
อันนี้เป็นซอสบาร์บีคิวนะครับ ไม่ใช่เทริยากิ
<laughs> นี่เทริยากิต้องสีดำนี่เออ
อืมต้องขออภัย
ว่าแล้วมันถึงได้ปิดปิด
อันนี้ เทริยากินะครับขอซอสมาใหม่
<laughs> มึนคนพูดอะมึน
เอ๊เราก็มองว่ามันไอ้นี่ ว่า เหมือน <laughs> มันไม่เหมือนเทริยากิคล้ายๆแบบ
ใช่ ใช่
สไตล์ไทยๆแต่นี่คือบาร์บีคิวใช่ใช่มันนึกออกแล้วซอสบาร์บีคิว
โอ้ตัวเอง
อืมอ่ะเจ๊ลองดู
ความความจำเสื่อม
อืม ซอสเทริยากิ ใช่ไหมทีนี้ <laughs> เมื่อกี้เข้าใจผิดครับเมื่อกี้ นึกว่านึกว่าซอส อ่านึกว่าซอสไอเทริยากิแต่ว่า เป็นซอสบาร์บีคิว เราดูผิดแต่ก็โอเคครับสี่สิบเก้าบาท ถือว่าได้นะป้านะ
ได้ได้
เออ ถือว่าได้ถือว่าได้ ก็คิดดูว่าทีโบนสเต็กจานใหญ่ผมร้อยเก้าสิบเอง ร้อยเก้าเก้า อืม
ป้ากุ้งชิมเนื้อหน่อยอร่อยไหม
อืม อืม ลองเนื้อหน่อยเนี่ย
หั่นให้มันเล็กกว่านี้หน่อยค่ะเล็กกว่านี้หน่อย
นี่ ชิ้นเล็กอ่ะ อืม อันนี้ซอส original เลยนะต้องชิมแบบเกรวี่นี่เลย ป้าลองป้าลอง
อืม
นิ่มเลย ผมอร่อย อืม อืม อืม
ว่าจะกดเลย
อืม วันนี้ถูกใจเลยครับวันนี้ ไม่ได้กินนานตั้งแต่ออกตั้งแต่กลับมาจากอเมริกา
<laughs>
ทีโบนสเต็กก็ต้องกินอย่างนี้นะครับ อย่างนี้เลยนะครับ อืม ฮะ อืม อืม นี่ฮะ อืม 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 มันคดอย่างนี้ คดนี่เป็นภาษาใต้นะครับ อือหือ อืม อืม เนื้อละลายเลยครับ กินเหนื่อยแล้วครับ โอเคครับกินไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ อืมดูครับดู ดูนะครับ อืม สเต็กไอ้กับ สลัดเข้ากันฮะ อืม นี่ครับบรรยากาศบรรยากาศชิวๆ สไตล์เด็กแนวเพราะผมว่าเด็กแนว
เฮ้ยฟังอะไรเป็นตะอยากหัวเนาะ
หลักฐานเรา หมดแล้วนะครับ อันนี้ผมสั่งเพิ่มมาดูเลยครับ รอบนี้ขอเป็นสเต็กหมูมั่งนะครับ อันนี้ เก้าสิบเก้าบาทนะครับแต่ว่าไม่ได้กินคนเดียวนะกินสามคน ก็เหมือนเดิม ก็จะมีเฟรนช์ฟราย สเต็กขนมปังแล้วก็เกรวี่แล้วก็ เป็นหมูนะครับ อันนี้เก้าสิบเก้าบาทนะครับจานนี้ มาเดี๋ยวเรามาลองหั่นเลย ราดเลยเนาะ อืม อย่างนี้เลยนะครับเยิ้ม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 เลย นะเก๋ถ่ายตอนราดสิ เออนี่แหละนี่เยิ้มเยิ้มเห็นไหม นี่เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะเออ พี่เก๋ชอบถ่ายหน้าผมบอกหน้าผมหล่อเขาก็เลยไม่ลาดจากหน้าตาผมสักเท่าไหร่
เออ ไม่ละทิ้งใช่ไหม
<laughs> ไม่ละทิ้ง ละทิ้งไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับ
ไม่ละทิ้ง <laughs> ไม่ละทิ้งเลยใช่ไหม
มาเดี๋ยวมาลองหั่นดูพี่เก๋มา
มันแปลยังไงว่าไม่ละ
ดูดิว่าดูเนื้อข้างในเขาฉ่ำไหม สเต็กหมูนะครับ อืม อันนี้เรา มากินที่ร้านเนี่ย เราเรามาดูนะครับว่าความฉ่ำของหมูเขานี่ฮะ ฉ่ำๆนะฮะนุ่มๆ เดี๋ยวผมลองสักคำนึงนะครับ อันนี้ที่ร้านไม่ได้ให้มามาให้ให้รีวิวนะครับผมขอเข้ามารีวิวเอง อร่อยคืออร่อยไม่อร่อยคือไม่อร่อยนะครับแต่ผมว่ารสชาติโอเคนะครับ อืม นุ่ม หมูก็นุ่ม แต่ถ้าเป็นเนื้อนะถ้าคนสายเนื้อนะชอบเลยครับเนื้อนุ่มมาก ขนาดแบบผมสั่งแบบสุกนะ นุ่มละลายเลยครับ ลองได้เลย นี่นะครับดูครับ หั่นเสร็จแล้ว เต็มจานเลย มามาลองอีกสักคำหนึ่ง มากินกันครับทุกคน มากินด้วยกัน อืม ต่อโคตรกระดูกกันชอบ มันมันมันอืม
มาเร็วกินเร็วไปเลย
อืม
นั่งเฉย
กินสเต็กก็นึกถึงตอนเรียนเมืองนอกครับ
เฮ้ยฟังอะไรเป็นตะอยากหัวเนาะ
เมืองนอกหรือนอกเมือง
อเมริกาละสิน
<laughs>
ประเทศที่ เคยไปไกลสุดนะของโกเจ๋งนะครับ กัมพูเดีย
แต่ประเทศอื่นคาดว่าจะไปในอนาคต
โอเคเดี๋ยวเรากินกันให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวลองเช็คบิลดูว่า ราคาเท่าไหร่ ทั้งหมดก็สเต็ก สี่จาน แล้วก็มีสลัด สลัดผัก จานหนึ่ง ในเมื่อกี้ผมสั่งมันบดไป แต่ว่ามันบดยังไม่มาถ้าเกิดน้องเขาเอามาก็ อาจจะ ไม่เอาละ เพราะอิ่มละ รู้สึกอิ่มละ ก็โอเคครับ ก็เดี๋ยวทำเรื่อยเดี๋ยวเราเรามาเช็คบิลเดียว โอเคนะเท่าไหร่นะห้าร้อยแปดสิบบาทห้าร้อยแปดสิบบาทนะครับเนี่ยดูดูบิล นะ
มองไม่เห็นเลยอ่ะ
เห็นไหม
อ่า
ทุกคนเห็นไหม
เห็นแล้ว
โอเคเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังอีกทีก็ได้ มีสเต็กหมูนะครับกับเก้า สเต็กไก่ สี่สิบเก้า สลัดผัก สามสิบเก้าบาทนะครับสลัดผักสามสิบเก้านะ แล้วก็ทีโบนผมร้อยเก้าเก้า แล้วก็มีน้ำแข็ง แล้วก็สัตว์ใหญ่ตัวหนึ่ง <laughs> อันนี้ไม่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 นี่นะฮะ แล้วก็มีน้ำแข็งสิบบาทก็ทั้งหมดห้าร้อยแปดสิบบาทนะครับ ถือว่าราคาโอเคเลย สำหรับสเต็กหนึ่งสองสามสี่สลัดหนึ่ง ห้าร้อยแปดสิบบาทครับลองแวะมาทานได้โอเคครับ
คนละครึ่ง
อ้อ ที่สำคัญนะครับมีคนละครึ่งด้วย มาอุดหนุนได้นะมีคนละครึ่งด้วย สเต็กห้าจาน มีทีโบนด้วยห้าร้อยแปดสิบนะครับไม่ไม่ได้ลดราคาผมได้ราคาปกติใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ครับโอเคพี่ชมอย่างนะ สเต็กเนื้อหมูนุ่มมาก
ขอบคุณครับ
เนื้อก็นุ่ม ก็ มาลองได้เลยนะครับพี่ฝากเบอร์โทรเบอร์โทรไว้เดี๋ยวผม จะลงใต้คลิปเบอร์
เบอร์โทรศูนย์เก้าศูนย์ครับ
ศูนย์เก้าศูนย์นะครับ
หกสามสอง
หกสามสอง
หกศูนย์สามสอง
หกศูนย์สามสองนะครับก็ ขอบคุณพี่เขามากนะครับที่ว่าทำของอร่อยๆให้กับคนตรังเรากิน โอเคใครผ่านมาแวะได้เลยนะครับนะครับโกเจ๋ง channel ทำให้ไม่ผิดหวังนะครับโอเคขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผม ลาพี่ไปก่อนนะแล้วก็ปิดคลิปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับโกเจ๋ง
ครับผม
channel กินเที่ยวทัวร์ทำครัวกับโกเจ๋ง
ครับผม
ขอบคุณมากนะครับพี่ครับสวัสดีครับ อ่านี่คือ
<laughs>